สวัสดีครับ และนี่ก็คือ part แรกที่ผม cast นะครับ กับเกม Amnesia Custom Story House of Creep นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เฮ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ไหน อ่านสิ If you read this, you woke up and your way out of here is two minutes. The House of Keep. Good luck or happy day. ประมาณว่าถ้าคุณได้อ่านโน้ตนี้ก็คือได้ตื่นมาแล้วต้องหาทางออกไปให้ได้นะครับ เดี๋ยวก่อน ขนของก่อน มีอะไรบ้างไหมหนังสือ อ่าน อ่านไม่ได้ เฮ้ย เก็บเก็บอืม เก็บให้หมด โดโด เฮ้ย ตะเกียง เอามาทำอะไรได้เนี่ย เฮ้ย เกะกะหลบไป เก็บอะไรได้มั่งไหมเนี่ย อืม ไป เราไปต่อกันเลยดีกว่าครับ มี ไม่มีตะเกียงให้เหรอ รอดไหมเนี่ย เฮีย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยว Jumpscare นะมึง ไหนดูสิ มีอะไรไหมโอ้ย ยา เล่นเปียโนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ อะไรเนี่ย อืม เราก็คงต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ครับ ฮัลโหลเอ้ยเหี้ยตกใจเสร็จ เฮ้ยใจเย็นนี่ผมเพิ่งเล่นมาได้ไม่ถึงห้าทีแล้วนะ อุ้ยเฮ้ย โอ้โหไอ้สัสเอ้ย มือผมนี่สั่นเลยครับ โอ้โห นี่แม่ง House of Creep จริงๆ ประตูก็เปิดไม่ออก โอ้ย เฮ้ย จุดนี้ เฮ้ย ใจเย็น เอ้า แล้วกุญแจกูหายไปไหนเนี่ย อ้าวเปิด เปิดได้แล้ว โอ้โห เฮ้ย สัตว์เอ้ย โอ้ สวัสดีครับ ว่าไงครับคุณหัวกะโหลก หึ แหมได้แล้วกุญแจ เฉยมึงนะมึงไอ้เหี้ย ตกใจหมดเลย สัตว์เอ้ย อ่ะเปิดได้ละ แม่ง จะมีเหี้ยอะไรโผล่ ออกมาไหมเนี่ย เฮ้ย บอกมือผมนี่สั่นหมดแล้วครับนี่เราต้องมาแอบ เปิดข้างๆอย่างนี้ครับ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพ่อมาไอ้ เฮ้ยทำผมเออเฮียแห้ง เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โห หลอนเลยกู เอาใหม่ มีอย่างนี้ก็ไม่บอก แม่ ตกใจหมดเลย แม่งเอ้ย ยังอยู่ไหมเนี่ย สวัสดีครับ มีมีใครอยู่ไหม และกุญแจก็ไม่มี Tin the box มีกุญแจอยู่ใต้ถังไหมเนี่ย เพิ่งแคร์ครั้งแรกผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม กุญแจอยู่ใกล้ๆนี่ ไม่เห็นมีเลย หรือว่าได้มาแล้ว ก็ไม่มี อืม เอ้า มีกุญแจอยู่ตรงนี้ด้วย ชิบหายแล้ว มีตัวอะไรมาไหมเนี่ย ถือกุญแจวิ่งเลยแล้วกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ด้วยครับทางขวา เฮ้ย สัตว์ ตกใจหมดแล้วมึงเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นี่จะเล่นได้ถึงสิบนาทีไหมเนี่ย ไม่มีตะเกียงนะ ไปไม่ได้ เดี๋ยว ไปห้องนี้อ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ห้องอะไรวะเนี่ย มีกุญแจไหมครับ อะไรอะ เฟือง เฮ้ย ไม่แน่ จดหมายเหรอ บอกว่าส่วนแรกเนี่ยมันเป็นส่วนที่ง่ายมากเลย บอกว่าจะสามารถทำส่วนอื่นๆของบ้านได้ไหมนะ โอ้โห ไหนอะ เฮ้ย ตังตังเก็บตัง ขอตะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยเอ้ยอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรจริง เฮ้ย เจอแล้ว จะเก็บยังไงเนี่ย ไหนยืมเก้าอี้หน่อย อ่า เออ ให้เก็บก็ให้เก็บดีๆนะไม่ใช่มาโผล่มาตกใจ คนเล่นนี่ก็หัวใจจะวายอยู่แล้ว เออ เปิด โอ้โห มึงห้อง ห้องนี้นี่เฮ้ยเฮ้ย กูว่าแม่งต้องมีเหี้ยอะไรออกมาจากตู้เหี้ยนี่แน่เลย กูวิ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อย่าทำผมเลย เย้ กูว่าแล้วเหี้ยตู้เหี้ย เหี้ยจริงๆ เอ้ย อะไรเนี่ย Sanity Potion ขวดเริ่มขนาดนี้เลยเหรอ แย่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  เหี้ยมืดอีก วิ่งอย่างเดียวแล้วกู เปิดไม่ออก เอ้า เปิดไม่ออกแล้วไปไหนเนี่ย เออ นี่แหละ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ อะไรอะ โครเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สัตว์ เย็ดโด ถ้าจะทำกันขนาดนี้ ปิดไปเลยห้องนี้ ใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ห้องนี้อีก ห้องนี้ปะวะ เฮ้ย โอ้ ไอสัตว์ โอ้ย ตัวเรานี่ ใกล้แล้วครับทั้งในเกมทั้งชีวิตจริงนะครับ ไม่ไหว Hollow Needle มีอะไรให้อีกไหมเนี่ย มึงมีให้กูแค่นี้เหรอ แล้วทำอะไรได้เนี่ย โอ้โห เข็ม เข็มเอาไว้สำหรับ เย็บแผล สวัสดีหัวร้อน หัวร้อนเลยกู ใช้ได้ไหม เฮ้ย เปิดได้เว้ย เฮ้ย สวัสดีครับ เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำผมเลยพี่ กลัวแล้ว วิ่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สวัสดี ผีเผินกลัวที่ไหนเหรอเฮ้ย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 ไม่เอาวันนี้ ปล่อยกูออกไป ปล่อยกูออกไป เฮ้ยโอ้ โอ้ย แดด โอ้โห เอ้า เหี้ยค้างเฉย อ่ะก็มาต่อจากเมื่อกี้นะเมื่อกี้ก็ค้างไปนะครับ เราก็ต้องมาหาทางออกให้ได้นะครับ เฮ้ยกระดาษอะไรเนี่ย นี่กูจะอ่านลายมือมึงออกไหมเนี่ย ประตู เอ้า ประตูปลอม โอ้โถ หัวร้อนเลย เอ้ย กินยาหน่อยครับเดี๋ยวกลายเป็นคนบ้า ต้องไปไหน ฮัลโหล มีกุญแจอยู่แถวนี้ไหมเอ้ยอะไรนะไม่ใช่ นึกว่ามีกุญแจโถ เฮ้ย นักเลงเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เปิดไม่ออกอ่ะ โอ้ย หรือจะอยู่แถวใต้โต๊ะ ไหนนะ เปิดได้เลยเปิดไม่ออก อืม ก็ไม่มีหรือต้อง เออ Read some notify key careful อ๋อ เขาบอกว่าให้อ่านโน้ตแล้วจะหากุญแจได้นะครับ แต่กูก็อ่านไม่ออกเปล่าวะ โอ้ย อืม ให้กูมาเจออะไรเนี่ย เอ้า กุญแจอยู่ใต้กระดาษ สังงั้น ขอออกห้องนี้ได้ไหม อยากออกแล้วอะ โอ้โธ่ นี่ก็ให้กูไปเผชิญโชค เอ้ยเฮ้ยเอ้ย กูว่าแม่งต้องมีอะไรมา Jumpscare กูแน่เลย ไอ้เหี้ย ศพ ยา ยา เย้ยเหี้ยอูพองไอ้เหี้ย เอ้ย ตูด เฮ้ย ชอบดูตูด เปิดไม่ออก พอนะ พอแล้วนะ กลัวแล้วนะ เออเออเด็ด อย่า เอ้ย เอ้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย เหี้ย อะไรวะ อืม บอกฉันผิดหวังจริง ที่ยังนายยังไม่เฟลไปอีก มา เรามาทำให้มันสนุกขึ้นมากกว่านี้อีกสิ ไอ้เหี้ย นี่ยังสนุกไม่พออีกเหรอ ดอก ผีเหี้ยอะไรเนี่ย เสียงเหี้ยเนี่ย สวัสดีครับ แล้วห้องนี้มีอะไรวะ ปิดก่อน เฮ้ย จะเก็บแล้วนะ มี Jumpscare ปะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห Machine room key เสียงเหี้ยผีผีแจ๊ะแจ๊ะไอ้สัส วิ่งแล้ว อย่าทำผมเลยเฮ้ย ให้กูออกไปเถอะ เฮ้ย เอ้ย โอ้โหออกมาได้แล้ว เย็ดเข้ โอ้โหไอสัตว์ผมเห็นทางสว่างมึงไม่ต้องมา Jumpscare กูเลยนะ กูรู้นะ เปิดมากูเจอแน่เลย เอ้ย ไม่มีเว้ย อ้าวสวัสดีครับ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม อ่า ไม่มีอะไร ใส่จะจบแล้วมั้ง ก็ถ้าคุณได้อ่านนี่แสดงว่าคุณได้อยู่ที่บ้านแล้วอ่าคุณชนะ และฉันแพ้ อ่าครั้ง ครั้งหน้าอาจจะมี The House of Creep สองเหรอ มึงยังจะมีอีกเหรอ ไอสัตว์เปิดตู้มาเจอผีไหมเนี่ย อ๋อไม่มี เออ นอนเนี่ย เย้ โดนผีหลอกมาง่วงนอนเลยกู อ่ะงั้น โอเคครับก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับก็ช่องคอนเซปต์ช่องนี้ก็คือ จะเน้นทำแต่เกมผีนะครับ ในอนาคตก็คงจะมีเปิดกล้องนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม